XPeng G หก เอส ยู วี คูเป้ไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เผยโฉมแล้วที่งานมอเตอร์โชว์ สองพันยี่สิบสี่ ครับ
สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคย ถ้าเพื่อนๆเห็นคลิปนี้แล้วยังไงนะครับก็อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารหรือเรื่องราวดีๆที่ผมจะมานำเสนออยู่เรื่อยๆนะครับ ข้อมูลที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆจะเป็นหนึ่งในคนที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องของผม ยังไงผมก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ
XPeng G หก นะครับ เอส ยู วี Coupe ขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เตรียมเผยโฉมในไทยนะที่งาน Bangkok International Motor Show สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ราคาเริ่มต้น สองแสนเก้าพันเก้าร้อย หยวน หรือประมาณ หนึ่งล้านบาทต้นๆนะครับ ที่ประเทศจีน
ผมเปิดช่องทางในการสนับสนุนช่อง CassyBank Channel ถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไป กดปุ่ม Thanks หรือปุ่มขอบคุณ ที่เป็นรูปตัว S ในหัวใจ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณมากครับ
พักสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ ถ้าอยากให้ระบบไฟในรถของเพื่อนๆนะครับ มีความเสถียรมากขึ้น รู้สึกได้ถึงเรื่องคอมแอร์ตัดน้อยลง อาการไฟกระชากลดลง เครื่องเดินเรียบ และรอบนิ่งขึ้น อย่าลืมสายกราวซิ่งของผมนะครับ จะทำให้ระบบไฟนั้นกลับมาสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่ง สนใจยังไงนะครับผม เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์รายละเอียดไว้ด้วย ยังไงผมก็ฝากด้วยนะครับ
XPeng G หก นะครับ ถูกเปิดตัวอย่างเป็นทางการครั้งแรกนะครับ ที่ประเทศจีน เมื่อประมาณเดือนมิถุนายน สองห้าหกหก ที่ผ่านมานะครับ ชูจุดขายด้วยรูปทรงแบบคูเป้ เอส ยู วี พร้อมแพลตฟอร์มไฟฟ้า แปดร้อย โวลต์ เอส ไอ ซี หรือ Silicon Carbide ที่รองรับการชาร์จได้เร็วเป็นพิเศษนะครับ โดยหากชาร์จผ่านเครือข่ายสถานีซูเปอร์ชาร์เจอร์ของ XPeng เองนะครับ เพียง สิบ นาทีนะครับ ก็จะได้ระยะทางขับขี่เพิ่มขึ้นสูงสุดถึง สามร้อย กิโลเมตรกันเลยทีเดียวครับ ปัจจุบันนะครับ XPeng G หก ในตลาดประเทศจีนแบ่งออกเป็น สาม รุ่นย่อยหลักได้แก่ ห้าร้อยแปดสิบ Long Range นะครับ ที่ติดตั้งมอเตอร์ไฟฟ้าขับเคลื่อนล้อหลังจำนวน หนึ่ง ตัว กำลังสูงสุด สองร้อยสิบแปด กิโลวัตต์ แรงบิดสูงสุด สี่ร้อยสี่สิบ นิวตันเมตร อัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงในเวลา หกจุดหก วินาที พร้อมแบตเตอรี่ที่ให้ระยะทางขับขี่สูงสุด ห้าร้อยแปดสิบ กิโลเมตร เมื่อชาร์จเต็มที่นะครับ ตามมาตรฐาน ซี แอล ที ซี ขยับขึ้นมาเป็นรุ่น เจ็ดร้อยห้าสิบห้า Super Long Range นะครับ ที่ใช้มอเตอร์ขับเคลื่อนล้อหลังเช่นเดียวกัน แต่เพิ่มขนาดแบตเตอรี่ใหญ่ขึ้นนะครับ สามารถทำอัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงเหลือเพียง ห้าจุดเก้า วินาที และเพิ่มระยะทางในการขับขี่ไกลขึ้นเป็น เจ็ดร้อยห้าสิบห้า กิโลเมตรต่อการชาร์จเต็มแต่ละครั้งนะครับ ส่วนรุ่นท็อปสุดนะครับผมเป็นรุ่น เจ็ดร้อย โฟร์ ดับเบิลยู ดี Performance นะครับ ที่ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าหน้าและหลังข้างละ หนึ่ง ตัว ให้กำลังสูงสุด สามร้อยห้าสิบแปด กิโลวัตต์นะครับ แรงบิดสูงสุด หกร้อยหกสิบ นิวตันเมตร ทำอัตราเร่งจาก ศูนย์ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงในเวลาเพียง สามจุดเก้า วินาที พร้อมแบตเตอรี่ที่ให้ระยะทางขับขี่ไกลสุด เจ็ดร้อย กิโลเมตร โดยทั้ง สาม รุ่นนะครับ สามารถทำความเร็วสูงสุดได้ที่ สองร้อยสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ โครงสร้างตัวถังของเสี่ยวเผิง จี หก นะครับ ถูกพัฒนาให้มีการกระจายน้ำหนักหน้าและหลังแบบ ห้าสิบ ห้าสิบ พร้อมด้วยเทคโนโลยีขึ้นรูปโครงสร้างด้วยอลูมิเนียม และการติดตั้งแบตเตอรี่แบบ ซี ไอ บี นะครับ Cell Integration Body ช่วยเพิ่มความแข็งแรงของโครงสร้างเป็นพิเศษนะครับ ขณะที่ชุดแบตเตอรี่เองนะครับ ถูกพัฒนาให้สามารถทนความร้อนได้สูงสุดถึง เจ็ดร้อย องศาเซลเซียส และผ่านมาตรฐานการป้องกันน้ำและฝุ่นระดับ ไอ พี หกสิบแปด ซึ่งเสี่ยวเผิงระบุว่าสูงกว่าที่ใช้ในอุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้าเป็นส่วนใหญ่ครับ ด้านความปลอดภัยนะครับ ได้มีการติดตั้งระบบช่วยเหลือการขับขี่ เอ ดี เอ เอส ที่เรียกว่า เอ็กซ์ เอ็น จี พี ทำงานผ่านเซ็นเซอร์รอบคันกว่า สามสิบเอ็ด ตัว โดยจำนวนดังกล่าวนะครับ แบ่งเป็นเรดาร์จำนวนถึง สอง ตัว ทำงานบนชิปความเร็วสูงของ NVIDIA Drive Orin X นะครับ เพื่อให้ตัวรถสามารถตรวจสอบสภาพแวดล้อมรอบคันได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำครับ ขณะที่ห้องโดยสารนะครับ ถูกออกแบบให้มีความกว้างขวางเป็นพิเศษ โดยเฉพาะพื้นที่เหนือศีรษะนะครับสำหรับผู้โดยสารตอนหลัง ติดตั้งหน้าจอสัมผัสขนาด สิบสี่จุดเก้าหก นิ้ว ทำงานบนระบบปฏิบัติการ Xmart โอ เอส สี่จุดศูนย์ ที่ประมวลผลด้วยชิป Qualcomm Snapdragon เอส เอ แปดหนึ่งห้าห้า พี นะครับ ซึ่งสามารถโต้ตอบผู้ใช้งานได้คล้ายกับ จี พี ที รวมถึงมีฟังก์ชันสั่งงานด้วยเสียงที่ทำงานได้แบบเรียลไทม์ ซึ่งสามารถอ่านคำสั่งได้ตลอดเวลา และยังใช้งานได้แม้ไม่มีการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตอีกด้วยนะครับ ส่วนรายละเอียดการทำตลาดในประเทศไทยนะครับผม ก็คงต้องรอภายหลังจากงานเปิดตัวที่มอเตอร์โชว์อีกครั้งหนึ่งนะครับผม แต่ราคาที่คาดการเอาไว้ก็คือน่าจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้า จนถึง หนึ่งจุดแปด ล้านบาทกันนะครับผม ยังไงก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ผมนำมาฝากกันครับหวังว่าคลิปนี้นะครับคงมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อย เหมือนเดิมครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ยังไงนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ แล้วมาดูกันว่าครั้งหน้าผมจะมีอะไรมานำเสนอ ขอบคุณที่ติดตามชมกันครับ สวัสดีครับ
Happiest you ever been. Please don't go away from me again. You leave me in the